สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกียงครับ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ก่อนจะไปข่าวแรกนะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ ทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับเขาเอานี่มา เยี่ยมเยียนรายการ
โอ้โห ป๊อปคอร์น
นี่
นี่เป็นถังเลยนะ
เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นถ้วยนะนี่เรียกว่าเป็นถัง
โอ้โห
เป็นถัง
แล้วก็ character ก็คือว่า
ป๊อปคอร์นหนึ่งถัง
มันจะมีรูปภาพยนตร์อะไรอยู่นะครับตอนนี้เมเจอร์เขามีโครงการเรียกว่าเมเจอร์เดลิเวอรี่
เพราะว่าโรงภาพยนตร์ตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้
ใช่
ใช่
แล้วถ้าเกิดเราดูตามการแบ่งสีสี่ระดับแล้วเนี่ยโรงภาพยนตร์เนี่ยท้ายๆเลยนะ
ใช่ ใช่
ท้าย
ท้ายสุดเลยนะฮะ
โรงภาพยนตร์เนี่ยไปอยู่หมวดเดียวกันกับเหมือนกับสถานบันเทิงอ่ะ
ใช่ใช่
เนื่องจากว่าอยู่ในสถานที่ถ้าเปิดเนี่ยอยู่ในที่นั้นเนี่ยเป็นที่ที่ปิดแล้วก็อยู่นานเป็น2 ชั่วโมง
แล้วตอนนี้เขาปรับตัวยังไง
โอ้โห
ก็ปรับตัวคือก็ต้องรอจนกว่าเดี๋ยวเราให้ดูรูปนะครับก็คือเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวก่อนให้ดูรูปเอามาหน่อยได้ไหม
เมื่อโรงภาพยนตร์นะครับเมื่อโรงภาพยนตร์เนี่ยกลับมาเปิดเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเมื่อกลับมาเปิดปุ๊บเนี่ยการนั่งจะต้องเว้นเลยครับนั่งหนึ่ง
โอ้ โหมีสองทาง
เว้นสองหรือสาม เข้าใจไหมครับ
คือแถวเดียวกันเนี่ย สมมติไปเป็นคู่นั่งสองเว้นสองนั่งสองเว้นสองแล้วก็แถวเว้นแถวด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงภาพยนตร์สมมติว่ามีสัก200ที่นั่งเนี่ยมันก็อาจจะนั่งได้แค่ประมาณแบบครึ่ง
ครึ่งหนึ่งอะ
น้อยกว่าครึ่งอีกนะ
หนึ่ง
ผมว่านะ
เผลอๆน้อยกว่าครึ่งนะ
อาจจะเสร็จหนึ่งในสาม
ใช่ป่ะได้1 ใน 3ประมาณนั้น
ถ้าเว้นแถวด้วยนะ
ใช่
เว้นแถวด้วย
โอ้
นี่เลยครับก็เมื่อเช้ามาเยี่ยมเมื่อตะกี้เนี่ยครับเพิ่งมาถึงเมื่อตอน
นี่ใครฮะคุณเกียง
ซ้ายมือนี่คุณเอพัฒสอนภพนะครับก็
คุณเอ๋เหรอ
คุณเอก็
เสื้อดำเนี่ยนะฮะอ๋อ
และนี่ก็คือ distancing นะครับยืนห่างๆกันนะครับ
จำได้แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องเอาใจช่วยบรรดาพนักงานทุกเครือแหละครับ SF Scala Lido Major ทุกเครือเลยนะครับอยู่ในช่วงของการเบรก นะครับรอวันที่จะกลับมานะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็มี สามารถ แม้โรงภาพยนตร์ไม่เปิดแต่เราสามารถซื้อป๊อปคอร์นได้ใช่ไหม
ได้ครับก็
อ๋อ
อ้าวเหรอฮะ
เข้า สั่งทาง Grab สั่งทาง Food Panda สั่งทาง Line Man
อ๋อ
เออ
3ค่ายนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วเขาก็จะวิ่งไปให้รายได้ทั้งหมดเนี่ยช่วยเหลือพนักงานของทางโรงภาพยนตร์นะครับ
อืม
เออ
เนี่ยถ้าสกาล่าเห็นนะบอกเรานะครับถ้าเกิดว่ามีแคมเปญแบบนี้
ช่วยๆกันนะฮะ
ช่วยๆกันเพราะว่า
SF ด้วยอ่ะนะ SF ด้วย
SF ด้วยนะครับทุกเครือเลยเพราะในเมืองนอกอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เขาก็ใช้วิธีการคือพยายามจะขายอาหารขายของทาน
อืม
นะครับเพื่อเอาสตังค์เนี่ยไปช่วย พนักงานต่างๆ
ใช่ใช่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะป๊อปคอร์น สั่งทาง Grab อะไรพวกนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
เราก็เพิ่งรู้นะ
ผมก็เพิ่ง
นึกว่าแบบจะเป็นแบบพวกข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไร เขาป๊อปคอร์นก็ได้นะฮะ
แล้วป๊อปคอร์นเนี่ยต้องเมเจอร์นะ
เราสั่งได้
อร่อยใช่ไหม
จริงๆนะอร่อย ผมติดมากเลย
มันมีรู้สึกจะมีหลายๆรสนะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ใช่อันนี้แบบรสหวานใช่ไหมแล้วก็ชีส ผมเนี่ยต้องโรยเกลือด้วยนะ
เวลาพี่กนกไปแบบไปดูหนังกับแฟนนี่ซื้ออย่างนี้ไปฮะหรือว่ายังไง
ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ
อ๋อ
แบบขนาดย่อมลงมาหน่อยไม่ถึงขนาดนี้ฮะ
กินอย่างนี้จะต้องไม่สบาย
โอ้นี่น่ากลัวมาก
ล้างมือเขาหน่อย
ใช่ใช่ขอบคุณมากฮะ
ผมดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> ผมดูทรงแล้ว
ผมกินแน่ฮะ
ผมดูทรงแล้วล้วงกินแน่
เขาแฟนประจำ
ไม่เคยมีนะตั้งแต่ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยไม่เคยมี หยุดโรงหนังขนาดนี้นะ
ไม่มี
ก็ตอนนี้2 เดือน
ใช่ฮะตั้งแต่มีนาคมนะ
ใช่
ปิดโรงหนังไปเนี่ย
ใช่
ผมจำได้วันนั้นเนี่ย เมเจอร์เพิ่งจะแถลงว่าจะฉายหนังโดยให้เว้น2ที่แล้วก็เว้นแถว แล้วพอเมเจอร์สมมติเมเจอร์แถลงวันนี้ตอนเย็นท่านนายกแถลงเลยว่าปิด
วันนั้นเลย
ว่า
โอ้โห26 มีนาคมอ่ะ
พรกฉุกเฉินป่ะ
พรกฉุก ใช่ใช่
พรกฉุกเฉินก่อน26 มีนาคม
10เอ้ยไม่ใช่สิ10 กว่าด้วยกลางมีนาคม
อ๋อเหรอ
กลางมีนาคม ที่ปิดฟิตเนสเลยยังมาตีความเลยตกลงฟิตเนสปิดหรือไม่ปิดยังไงนั่นแหละชุดนั้นแหละชุดที่โรงหนังโดนด้วย
แสดงว่าโรงหนังอยู่ในหมวดของสถานบันเทิง
ใช่แล้วก็วันที่
ใช่
21 มีนาทางกทมก็ออกประกาศไง นะ26 สถานที่
ถ้ากลับมาก็เว้นระยะห่างนะครับในการชมภาพยนตร์
ท่านผู้ชมนะเป็นทั้งโลกนะฮะ โรงหนังเนี่ย
ทั่วโลก
เลย
ทั่วโลก
นี่ในยุโรปใน
เห็นไหมนี่เห็นไหมท่านผู้ชมดูผังเขานั่งแบบนี้
อ๋ออันนี้คือ
2เว้น2แล้วก็แถวเว้นแถว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเปิดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งนะ1
อ๋อ
ใน 3อ่ะ ใช่ไหม
เปิดมานี่นะมันก็ยังมัน1 ใน 3นี่นะ
1 ใน 3
1 ใน 3
โอ้โหเพราะว่า
และจริงๆสีม่วงสีใช่ไหมสีม่วงที่ใกล้จอเนี่ยก็ปกติไม่ค่อยมีคน
อ๋อ
ตีตั๋วเข้าไปดูตรงนี้อยู่แล้วมันใกล้จอเกินไปไง
อ๋อ ก็ เอาใจช่วยนะครับ ไปข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวแรกไปเรื่องของภาพยนตร์นะครับตอนนี้มันมีหนังเรื่องหนึ่งครับ
ให้เรื่องของภาพยนตร์อีก
นะครับมีหนังเรื่อง Stuck on You นะครับก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับเด็กๆที่สะสมไอ้ตัวการ์ดสติกเกอร์
เออ
สมัยก่อน
การ์ดเหรอการ์ดนักเตะเหรอ
พี่กนกทานในปานินี่ไง ที่ฉีกมาในซ